สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
เลย
สวัสดีครับติวเตอร์กรภัทรนะครับ
สวัสดีครับยิมวิทยากรครับ
เรื่องแรกเลยเรื่องแรกเลย
ครับผม
เรื่องแรกเลย
เพิ่งไปทำบุญวันเกิด
ใช่ครับผม
ที่ผ่านมา
เมื่อวานไปกับทีมงานคู่ใจ
ค่ะ
ใช่ ผมเองทีมงานเมื่อวาน
ใช่
เออ
ใช่ก็เมื่อวานก็ได้ไปทำบุญวันเกิดครับ ก็เอาเงินไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์แล้วครับ แล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์ต่างๆด้วยครับผม ก็จริงๆอยากขอบคุณแบบแฟนๆที่แบบช่วยในการแบบ donate แล้วก็แบบ
อ่า
แล้วก็ทำโปรเจกต์แบบหลายอย่างเลยครับผม น่ารักมากๆครับผม
แล้วเมื่อวานเห็นแบบว่า ไปเก็บโปรเจกต์หลายๆที่แล้วฝนตกแฟนๆก็
โอ้ฝนตกหนักด้วย
โอ้ใช
หนัก่มาก
แฟนๆบางคนคือแบบยืนกลางร่มแบบรอเลยครับผม
แฟนๆก็แบบก็ยังรีบตามไปหรือเห็นทวิตเตอร์บอกว่าแบบให้ทุกคนรอก่อนนะอีก10 นาทีตอนนี้หลบฝนอยู่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเหมือนแบบทุกคนแบบสู้กันมากรักติวเตอร์กันมากมาให้กำลังใจติวเตอร์เยอะมาก
เออ ทุกคนน่ะรักติวเตอร์อยู่แล้วแล้วของขวัญเราให้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
เออยังไงซิยังไง
เขามีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วยังไม่ได้มีโอกาสให้
เออคือมองไว้แล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปซื้อ
บอกเขาแล้วด้วย
ยังไม่ได้บอกอ่ะ
ผมยังไม่รู้เลย
แต่
แต่ว่าเรารู้ว่าเขาเตรียมเฮ้ย
รออยู่เหมือนกัน
รู้แล้วเลย
อะไรครับ ถ้าด้วยช่วงนี้เราอาจจะแบบคิวแน่นเพราะว่าเรามีคิวแบบ คือเราอยู่ด้วยกันแบบแทบจะตลอดเวลาเลยใช่เพราะว่าทุกวันนี้เราคือแบบเวิร์กช็อปแบบเยอะมากๆแล้วก็แบบเราซ้อมเต้นด้วยแล้วก็แบบซ้อมร้องเพลงด้วยเพราะว่าเราก็เตรียมซิงเกิล2ด้วยของ
อ่า อ่าเออ
Dex ครับผม
วันนี้ก่อนมานี่ก็ไปซ้อมเพลงมาก่อนด้วย
ใช่ครับผม
ซ้อมเพลงแล้วก็มา
นี่คือรอโปรโมทมากรอโปรโมทมากเออรอ
ฮะ รออยู่แล้วครับผม
รอเพราะว่าพอฟังเพลงนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันลื่นไหลสำหรับผมนะฮะมันลื่นไหลแล้วก็คนที่ช่วยทำ
โปรโมทมาก
produce เพลงนี้เนี่ยก็ได้เป็นที่ทุกคนแบบรู้จักในวง
อยากพูดอะไรพูดมา
พูดไม่ได้
เรียกว่าเป็นไอดอลของผมเลยคนที่
อยาก spoil
<laughs> ใช่
ทำเพลงนี้
อะไรพูดมาเฮ้ยจริงเหรอ
คือ
พอแล้วเดี๋ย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 ว
คือผมอะ
เขามาจาก
ตั้งแต่เด็กแล้ว
เขามาจากกรุ๊ปหรือเขามาจากเดี่ยว
คือผมลุ้นมากเลยนะตอนเนี้ย
กรุ๊ปเดียว
เออเขามาจากกรุ๊ปหรือเดี่ยว
อืแต่ผมว่าทุกคนอาจจะคุ้นเคยแหละ
คือ ทุกคนคุ้นเคยเพราะเป็นศิลปินที่แบบ
ดังมากๆ
ชื่อดังมาก
เอาแสดงว่าเดี่ยว
ใน
ๆอ้าว
หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ครับผม
หรือเราจะลองทำเพลงเขาดู
ดังมาก
โอ้ยถ้าหาเพลงก็คือรู้เลยครับผมก็เป็นศิลปินที่แบบที่ทุกคนในวงชื่นชอบด้วย
ๆอ๋อ
อ่
ครับผม
ใช่
ใช่คือเป็นไอดอลของผมด้วยครับ
า อ่าฮะไอ้น้องของยิมด้วยเปล่า
อืม ฟังครับผมฟังตั้งแต่ตอนแบบ มัธยมเลยแบบช่วงเพลงกำลัง
เอาพูดอย่างนี้แสดงว่ารุ่นเก่า
แบบฮิตๆเลย
เออแต่ลองท่าเขาทำท่ายังไงบนเวที
อุ้ย ไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยนะ
เขาทำท่ายังไงบนเวที
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแต่ได้แอบได้ยินแบบการทำเพลงเดี๋ยวใกล้แล้วครับแบบเขาแบบทำเพลงแบบละเอียดมากเหมือนกัน
แล้วเพลงของเด็กซิงสองนี่เป็นยังไง
เพลง
กลิ่นอายหน้าตาอะไรยังไงซิ
เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่แบบจังหวะคนละจังหวะกับซิงเกิลแรกคนละจังหวะกับแคลงแคลงใช่เพราะว่าแคลงแคลงเราแบบเน้น performance
อืม
เพลงสองก็อาจจะแบบชิลขึ้นครับผม
อ่าอันนี้บอกได้แล้วใช่ไหมชิวชิว
บอกได้ไม่ได้ไม่รู้แต่บอกไปแล้วครับผม
ช้าช้า
ก็เราบอกกลุ่มแรกเลย
<laughs> ใช่เนี่ยเดี๋ยวแชทกลุ่มตื้อดึง
ตื่น
ส่งละ
ใกล้ยังใกล้ยัง
ติวเตอร์ยิม
เออห้องดำใกล้ฉัน
ห้องดำใกล้ฉัน
ห้องดำใกล้ฉัน
แต่character ค่อนข้าง character เพลงค่อนข้างชัดเจนมากๆแบบในแนวของคนที่ทำ
ใช่เพราะว่าจริงๆเพลงนี้เราก็อาจจะไม่ได้เน้นแบบ perform แบบ เต้นแบบมากเท่าไหร่
ฉันว่าเพลงช้าแล้วล่ะมาขนาดนี้โยกแล้วล่ะเพลงช้าแล้วแหละ
ก็แบบ
หรือว่า
บอกแล้วว่า ชิลๆฟังได้
งานที่หัวหินเนี่ยอาจจะได้เห็นเรา
เห็นแน่นอน เห็นแน่นอนผมว่า
เออจริงเหรอเอ้ยเราว่าชอบเอาเพลงไปขึ้นแบบว่า festival อยู่เหมือนกันนะใช่ไหมไปเปิดตัว festival อยู่เหมือนกันนะ
จังหวะมากกว่าครับผมว่า
เอออันนี้เปิดตัวที่ไหนดีเพลงใหม่นี่เปิดที่ไหนดี
จังหวะ
เอ้ยต้องมี showcase แล้วหรือเปล่า
อ่
หรือเปล่าว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่กล้าพูด
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมพูดไปเรื่อยนะพี่ออฟอย่านะ
เออไม่กล้าพูด
เดี๋ยวเขาส่งลิงก์แบบตื้อดึงหน้าเราสองคนสัมภาษณ์มา
โอ้เพราะว่ากลุ่มนั้นยังอยู่ยังไปแฟนมีตกันอยู่ครับ
เออใช่ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ เหลือเราอยู่สองคนเฮ้ย
เราอยู่สองคนเหรอ
ใช่สามคนใช่
เหลือสาม
เรา
เพราะว่านี้เราก็ไปเรียนร้องเพลงกัน
กับเจม
อ่าเรามีท่านะเราเริ่มมีท่าหรือยัง
สามคนใช่ อุ้ยเพลงนี้เรา
ยัง
โยกแค่ไหนโยกแค่ไหน
อุ้ยเพลงนี้เราเต้นน้อยมากใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นการโชว์ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนนี้แม่เคอร์มองหน้าแบบพวกเราไม่รู้
ไม่ค่อยเขาสับอะไรก็ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าเรามาเข้าเรื่องชมเชยกันดีกว่า
อ่าที่อยาก
อ่า กลับมา
ถามเหมือนกันวันกีฬาสีเราสองคนก็ไม่ธรรมดานะเรา skill ในการเล่นกีฬาของ
ทำไมครับ
โอ้โห
เราเนี่ย
โอ้โห
เรียกได้ว่าอีกวันคือเดินแทบไม่ได้
เหมือนกันอีกวันเหมือนเราไป
<laughs> ใช่คือแบบ
ทำไมเรา
ไปเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อป
อะไรกันขนาดนั้นจริงเหรอเราแบบเราเล่นกีฬากันเก่งเหมือนกันนะเราสอง
ต่อ
บอก
คน
โอ้โหจริงๆห่างหายจากการเล่นแบบจริงจังแบบนี้เป็น10 ปีแล้วนะฮะ
ใช่คือเพราะผมเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้ลงฟุตซอลแล้วเหมือนผมลงแค่แบดก็เลยไม่ได้ไปซ้อมที่แบบเขาจะมีตารางในการซ้อมกีฬาหนึ่งวันอะไรเงี้ยผมก็เลยไปซ้อมแล้วหลังจากนั้นผมรู้สึกผมอยากแข่งผมอยากลงกับติวเตอร์ผมอยาก
ใช่
วิ่งไปแข่งกับติวเตอร์อะไรเงี้ยติวเตอร์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอ้ยแต่เขา assist ให้ผมลูกหนึ่งเลยนะ
เออ
เออผม
แต่ทำไม
<laughs>
มันเผลออะ
แต่ละคนทำตัวเหมือนอยู่ทีมสีเดียวกันอยู่คนละทีมแท้
ไม่โอ้ผมวิ่งแฟดเลยนะ
เฮ้ย
วันนั้นนะฮะผมแบบโห
เฮ้ยเขาวิ่งตามผมแบบเยอะมากอะ
ผมประกบเลย
ๆเออ
แรงผมหมดแล้วผมแบบ เฮ้ยเอาไงต่อผมก็สู้ต่อ
ยอมใครยอมใครก็ได้แต่ต้องไม่ยอมเตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ยอมเลยไม่ยอมกันเลย
เออคือผมทำเพื่อสีด้วยครับผมก็ต้องแบบห่วงสีเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชนะฟุตซอลเนี่ยเราอาจจะแพ้
อ่า เอออาจจะภาพ
ใน ภาพรวม
ภาพรวม
ใช่พอ
ใช่เหมือนคำมั่นสัญญาตอนเราประกาศเปิดงานไงพี่แม็กพี่ซีไงแบบ
อ่า
จะไม่ยอมแบบยอมอ่อนข้อให้อีกฝ่าย
คำมั่นสัญญานี่คือแบบ
แม้จะถูกอ้อน
ลอยมาก
เออแต่ก็สู้นะขาผมช้ำด้วยโดนอะไรมาไม่รู้แล้ว
โห
เซตสองผมลงได้แป๊บหนึ่งแม่เคอผม ให้ผมออกผมกำลังลงแล้วผมกำลังเล่นรีบเล่นเลยผมโดนเปลี่ยนเลย
เออทำไมอ่ะโดนกลัวเจ็บเขากลัวเราเจ็บ
ผมล้มหนึ่งทีแม่หาคนเปลี่ยนผมเลยอ่ะผมแบบ อยากเล่นต่อผมยังมันลุกขึ้นมาแล้วแบบเจ็บไม่รู้เจ็บไม่รู้
เออเขาดูแลดูแลดูแล
เนี่ยจริงๆต้องไปเตรียมตัววงเด็ก
นี่คือจริงๆพวกเราติดใจไหมกีฬาสีทุกคนสนุกมาก
อุ้ย
สนุกนะสนุก
พี่สี่สนุกสุดแต่พี่ว่า พึกสนุกสุด
สนุกสุด
ผมว่าสนุกกันทุกคนเลยนะวันนั้น
สนุกทุกคนใช่เพราะว่าแต่ละคนงาน skill ที่แบบไม่เคยโชว์มา
อ่า
โชว์เต็มที่มาก
ปีหน้าเอาอีกแน่นอน
เอาอีก
ๆอุ้ยเอาอีกครับผม
ไม่ขึ้นแล้วเวทีเอานี้เลย
เออ
ขึ้นด้วยเหมือนกัน
คือขึ้นด้วยจริงๆเวทีคือตอนช่วงแบบช่วงโชว์ตอนท้ายคือขาหมดแรง
เพราะเล่นเกิน
ขาหมดแรงคือ
สนุกเกินอ่ะ
วิ่งมาทั้งวัน
ตอนเราแข่งกีฬาเราจริงจังเกินแล้วแบบตอนเล่นแบบ
มาราธอนมาก
โอ้โหแบบฮะต้องเหลืออีกเพลงหนึ่งเหรอที่แบบต้องเต้นต่อกันแบบแรงหมดแล้วเงี้ยโอ้โห
นี่ผมขอเมาส์ตอนวันซ้อมด้วยคือวันซ้อมเนี่ยผมคือทุกคนก็เปลี่ยนกัน run ใช่ไหมเปลี่ยนกัน run ปุ๊บผมก็ง่วงมากผมก็นั่งรอแบบ run ซ้อมอะไรเงี้ย ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีห้องนวดด้วย
เอ้า
ห้องนวด
อ้าว
อ่ะ
นักกีฬา
อ่ะ
อุ้ยพี่เนี่ยสองคนเนี้ยไม่บอกคนอื่น เขาบอกว่าเนี่ยพี่ต้นเฟิร์สเนี่ยไปนวดกันตั้งแต่เช้าแล้วแบบ
จริงเหรอ
เออ
แอบไปก่อนเลย
แอบไปก่อนแล้วผมเพิ่งไปรู้ตอน
อุ้ย
บ่าย 3หรือ 4 โมง
ใช่เย็นๆอ่ะเย็นๆโอ้โหแบบหลังจากนั้นคือ
นี่
ผมกับด้วยกันเลย
ไปอยู่ห้องนั้น
คือขอให้ได้เข้าไปแบบพี่นวดอะไรก็นวดนวดอะไรก็ได้แบบขอให้ได้นวดเงี้ย
เออขอให้ด้วยสักนิดนึงแล้วเราได้ไปใช้ไปกี่นาทีจะใช้ไปกี่ชั่วโมง
ใช่คือแบบสบายมาก คือ
ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันงานนะครับ
คือตลอดเวลาที่ว่าง
วันงานก็ไปฮะ
ตลอดเวลาที่ว่างใช่เพราะว่าเรามีแบบทีมงานกายภาพแบบมาคอยแบบนวดแบบนวดสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะเลย
นักกีฬาแบบให้ตื่นให้กล้ามเนื้อตื่นผมก็เพิ่งรู้วันนั้นนะครับ
ฟินมาก
แต่วันนั้นก็ถือว่าแบบว่าสนุกสนานเนอะทั้งกีฬาแล้วขึ้นเวทีด้วยเด็กก็คือเต็มเหมือนกัน
เต็มมาก
ใช่ครับผม
เวทีก็สนุกครับเวทีแบบเป็นเหมือนแบบอยู่ LA อเมริกาอะไรเงี้ยที่แบบบาสเกตบอลนะฮะแล้วแบบมีวงไปเต้นตรงกลางรู้สึก
<laughs> เออ งานนี้ติดใจแล้วติดใจแล้ว
ติดใจอะเวที
ติดใจ
เราไปเวิร์กช็อปอะไรกันมาคะ
เป็น
เวิร์กช็อป
ชมเชย
เฉมเชยมาครับจริงๆช่วงนี้เวิร์กช็อปแบบเยอะมากๆทั้งแบบ ทั้งเวิร์กช็อปซีรีส์แล้วก็แบบเราเตรียมเรื่องแบบซิงเกิลสองด้วยครับผม
อ่า
แล้วเดี๋ยว
คือแบบจริงๆช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างเลยสักวันเลยใช่เพราะ
แต่ก็ยังดีนะวันนี้ได้มาเจอแฟน
ใช่ครับผม
แล้วตอนเช้าก็ไปทำงานกันมาแล้วบางทีก็มาเจอแฟนแล้วเดี๋ยวตอนคืนก็ต้องเตรียมบทต่อ
ใช่พอเราใกล้เปิดกล้องแล้ว
ก็เรียกว่างานแสดงว่าปลายปีนี่คือได้เห็นเรากันแบบยาว
ใช่ ผมว่ายาวๆนะ
ก็
ๆเหลืออีก3-4 เดือนนี่คือเจอกันยาวๆไปเลย
ใช่ครับผม
มีผลงานมายาวๆเด็กต้องขึ้น
อุ้ย
stage อยู่แล้วไหมช่วง festival ช่วงปลายปี
อ่าจริง
เหมือนมีจองจองแล้วที่ได้ยินมานะมีจองจอง
ใช่เขาดาวมีหรือเปล่าอันนี้รอดูใช่
เออ
ใช่ใช่ครับผม
เดี๋ยวรอ
ก็หลักๆก็ Music Fest แบบมีสองที่ที่บางแสนกับหัวหินครับผมแล้วก็มี
ประกาศไปแล้วใช่ไหม
ประกาศแล้วครับผม
ใช่ ประกาศแล้ว
<laughs> ประกาศแล้วครับผมไม่รู้ว่า
แต่ว่าเขาดาวยังไม่ได้ประกาศ
เดี๋ยวแม่เธอมีไม่ใช่อะไร
ใช่
ก็เตรียมตัวไปเจอกันได้เลย
ใช่ เพราะเดี๋ยวหลังจากจบชมเชยเนี่ยแล้วก็เหมือนที่คุยกับพี่ออฟต่อพี่ออฟก็จบชมเชยปุ๊บก็น่าจะเตรียม restart ขึ้นต่อเลยเพราะว่าเหมือน แผนต่างๆของเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหมือน
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่พวกเราได้ถ่ายทำกันมาอย่างยาวนานคือ Survivor ก็
กำลังจะถามเลยบอกว่าอย่าลืมเรื่องนี้นะ
ใกล้จะ on air แล้ว
อย่าลืมเรื่องนี้
จอได้แล้ว
ใช่อาจจะไวกว่าที่ทุกคนคิดนะใช่
รอ
ต้องไวแล้วแหละ
ไว้แล้วอันนี้นานแล้ว
ก็ อีก อีกไม่กี่เดือนแล้วทุกคนในปีนี้แหละได้ดูแน่นอน
คือจริงๆอ่ะ คือเหมือนเสร็จแล้วแต่ว่าเหมือน เขารอช่วงจังหวะของแบบที่เขาแพลตฟอร์มต่างๆเขาถูกวางเรื่องอื่นไว้แล้วอะไรเงี้ยเขาเลยให้เรา
แพลตฟอร์ม ใช
ช่วง่นี้
โอเคอ่ะฝากให้แฟนติดตามเราหน่อย
ชมเชย ก็ฝากซีรีส์เฉมเชยด้วยครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำทุกเรื่องมากๆเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงในการถ่ายที่แบบใช้
ครับ
หลายๆอย่างที่คุยกับพี่ชีวินไว้อะไรเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกเราติดตามเรื่องเฉมเชยนะครับซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น character ใหม่ของผมด้วยแล้วก็ของติวเตอร์ด้วยครับที่เราต้องฟิตหุ่นมากขึ้นเป็นใน
ใช่ครับผม
way ที่โตขึ้น
ใช่แล้วก็แบบด้านเคมีที่เปลี่ยนไปด้วยใช่ผม ก็อาจจะเห็นแบบมุมต่างๆแบบเราอาจจะแบบพูดภาษาที่แตกต่างจากแบบเรื่องเดิมๆที่ผ่านมาครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกๆผลงานของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เฉมเชย Survivor นะครับแล้วก็
อืม
Restart ที่จะถ่ายปีหน้านะครับแล้วก็ฝากวง Dex ด้วยนะครับ
ใช่
ครับผมขอบคุณคร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ